ค่ะพบกับนก Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามน้องแมวกันนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยน้องแมวทำอะไรบ้าง อยากรู้ใช่ไหมว่าตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยแมวของคุณเนี่ยทำอะไรกันบ้าง อยากรู้ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำความสะอาดตัวเองก่อนนะแผลบแผลบ เอ้ยเอ้ยแผลบแผลบ สะอาดจังเนี่ยตรงนี้อีกหน่อยตรงนี้อีกหน่อย แผลบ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  แผลบแผลบ อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้สะอาดแล้วใกล้ใกล้แล้วอีกนิดนึง พระเจ้าจอร์จโอ้ยมันยอดเยี่ยมมากเลยโอ้ยอีกนิดนึงโอ้ยหาอีกหน่อยจะคัดจี้ยังไง เฮ้ยไอตัวอะไรสีส้มๆอ่ะโอ้ยมันเป็นตัวแปลกๆเฮ้ยกินข้าวก่อนดีกว่า อร่อยจังเลย งาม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  ทำไมมันอร่อยขนาดนี้พระเจ้าจอร์จมันยอดเยี่ยมมากเลยโอ้ยอร่อย งามงามงาม งาม อะไรอะไร อะไรอะไรวางอยู่ตรงนั้นอะอะไรอะ โอ้ไปดีกว่าเสียเวลาหมดเลยนึกว่าของเล่นใหม่ของเราซะอีก หิวน้ำคอแห้งคอแห้ง แผลบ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  คอแห้งคอแห้งโอ้ยช่วงนี้คอแห้งขอกินน้ำเยอะๆหน่อยนะแผลบแผลบแผลบ อะไรเหรอ อะไร แผลบแผลบแผลบ แผลบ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  อะไรเหรอ เอ๊ะอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรอะ อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยไปดีกว่า เราจะไปเข้าห้องน้ำแหละเราจะไปนั่งตรงที่มืดๆเราอยากนั่งตรงนั้นน่ะ เราจะไปแล้วนะ มืดจังเลยอ่ะ โอ๊ยมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ ทำไมมันมืดขนาดนี้ อ้าว ใครยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มายืนมองเราทำไมอ่ะ เราอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอ่ะ อย่ามาสิอย่ามามอง อย่ามามองเรา โอ้ มันมองเราทำไมเนี่ยไปดีกว่าจะไปไหนก็ตามอยู่นั่นแหละเราจะเดินของเราคนเดียวอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว นุชนี่ มองอีกแล้ว มองเราทำไม เราจะอยู่ของเราคนเดียว โอ้ไปดีกว่า ไปละ เบื่อนุชไปดีกว่าไปเล่นของเล่นดีกว่า อะไรเนี่ยที่นอนเรา เฮ้ย จะกินดีไหมเนี่ยเหี่ยว ยังกินไม่อิ่มเลยอ่ะ นุชไอ้เหลืองๆนี้มันคืออะไรอ่ะ เราถามอ่ะทำไมไม่ตอบเรา เราอยากรู้ว่าเราเห็นมันมีเหมือนมีแมวอยู่ข้างหน้า มันคือแมวอะไรหรอมันคือพันธุ์อะไรอ่ะ ถามก็ไม่ตอบ ถามนิดนิดนิดหน่อยหน่อย ลำไยจัง กินดีกว่า เฮ้ยไม่กินแล้ว ถามเหนื่อยก็ไม่ได้โมโหจังเลย นั่งดีกว่า เราเมื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรากัดเขาให้ โมโหโมโห ถามอะไรก็ไม่ตอบไม่ได้ดั่งใจเราเลยมนุษย์นี่ เฮ้ย เหนื่อยใจจัง อะไรอ่ะ เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เนี้ย ไปดีกว่า เราจะไปเล่นตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะมันใหญ่ๆยังอ่ะ มันดูเหมือนใหญ่ๆสูงๆอ่ะ เราก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะที่มนุษย์เขาเอาผ้าใส่ลงไปอ่ะไม่อ่ะเราขอนอนก่อนได้ไหมอ่ะมันเย็นดีตรงเนี้ยจะเรียกเราอะไรอีกอ่ะเราแค่อยากพักผ่อนนิดเดียวเองอ่ะ อ๋อยก็ชนกล้องซะเลยนี่ชนเลยไหม โมโหอ่ะ หงุดหงิดหงุดหงิด โถอะไร ไปดีกว่า เราไปตรงนู้นดีกว่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดินตามเราอยู่ได้ เดินตามเราทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ไปดีกว่า เราอยากเดินไปตรงนั้น เราเห็นมันสูงสูงเราอยากจะกระโดดขึ้นไปข้างบนจังเลยแต่ว่ามันสูงไปเรากระโดดไม่ถึงอ่ะ เราก็ได้แต่นั่งมองมันน่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวสักวันเราโตแล้วเราจะกระโดดขึ้นเราเข้าไอ้ส้มๆอีกแล้วเนี่ยโอ้ยมันแก่แล้วมันนุ่มดี โอ้ยเดินเดินอะไรเนี่ย นั่งก่อน เอาอีกรอบนึงนี่เขี่ยเขี่ยนี่ อะไรเนี่ย ไป จะไปไหนเนี่ยจะไปไหนดีนะเฮ้ยวันนี้เบื่อจังเลยอยู่แต่กับบ้านอยากออกไปเที่ยวข้างนอกเว้ย อะไรเนี่ย ถุงอะไรเนี่ย ถุงอะไรตรงนี้ วางอะไรตรงนี้เนี่ย เหมือนจะได้กลิ่นหอมๆอ่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะขอเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมอ่ะ หอมจังเลยไหน ขอเลียสักหน่อยนะ เอ้ยไม่มีใครเห็นหรอก ขอสักหน่อยว้าว ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนจับได้ โอ้ย อันนี้เราจะเข้าห้องน้ำสักหน่อยหนึ่งเนาะ เหมือนจะปวดฉี่อ่ะ โอ้ย โอ้ยเอ้ยฉี่ นี่อย่ามามองเราแล้วเขิน อย่า เราฉี่ไม่ออกวะไปดีกว่าไม่ฉี่แม่งแล้วมองเราอยู่นั่นเนี่ยแล้วฉี่ไม่ออกเลยไหมเนี่ยเราเขิน โอ้ย เราขอนอนก่อนนะ เราง่วงมากเลยอ่ะ เราเล่นเยอะไปหน่อยแต่เราชอบนอนนะเราอยากนอน เราค่อยตื่นมาเล่นกันนะหนูเราขอนอนก่อนเราไม่ไหวแล้วอ่ะเราอยากนอน โอ้ย สบายจังเลยอ่ะ โอ้ยสบายมาก อย่ามากวนเราจะนอน ออกไป พลิกตัวดีกว่าเผื่อ หันหน้าหนีแม่งเลย เราฝันว่าเรากินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแบบ ฝันว่ากินขนม เอาแม่เอาขนมมาให้กิน โอ้ยฝันดีจังเลย เอ้ย เรานอนต่อก่อนนะ เราไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหว เราปวดหัวจังเลยโอ้ย เฮ้ย นอนยาวๆไปเลย นอนอย่างนี้แหละ ขนมอร่อยจังเลยเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเหรออะไรเลียๆนี่แหละ เฮ้ยแต่รสชาติมันเหมือนรสชาติอะไรนะเหมือนแซลมอนไหมอ่ะหรือปลาทูน่าไหมมันคืออะไรหรอรสชาติมันคล้ายๆกันมันอร่อยเหมือนกันเลยอ่ะ แบบอร่อยมากเลยอ่ะแม่ แม่มาเล่นกันเร็วเข้ามาในกล่องเร็ว เข้ามาในกล่องกัน โอ้ยไม่มาใช่ไหมชนเลยชนแม่งเลยชนเข้าไป ไม่อยากเข้ามาเล่นกันด้วยกันนักไปดีกว่าเข้าไปคนเดียวก็ได้ ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นไม่ง้อก็ได้ใช่ เข้าไปแล้วนะ ข้างในน่าเล่นมาก ไม่ไหวแล้วแม่โอ้ยปวดขี้ขี้จะไหลแล้วโอ้ยยังไม่ได้ที่คุยอีกหน่อยก่อนโอ้ยเอาลึกๆเลยแล้วค่อยหย่อนตูดลงไป โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาอีกเอาอีกยังไม่ได้ที่เลยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยเร่ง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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ออกมาแล้วโอ้ยใครชั่วเราคิดว่าเราเกือบไม่ทันเข้าแล้วเนี่ย โอ้ย โล่งจังเลยเสร็จแล้วกบก่อนนะเหม็นมากเลยอะแหละขี้เหรอเนี่ยกบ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 ก่อนนะ อะไรยังไม่มิดเลยยังได้กินอยู่ อี กบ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 ก่อนนะ โอ้ยโอ้ยค่อยชั่วเกือบไม่ทันเนี่ย กบมิดยังเนี่ยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่หมดยังได้กินอยู่เลย โอ้ย อ่ะ มิดละไปดีกว่า ไปแล้วนะ แม่อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปนะ จะขึ้นไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เราขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ